สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับไดโนเสาร์ตีกลองของเรานะครับ เอาตีหน่อยตีหน่อย เอาไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว <laughs> อยู่กับหมาอยู่กับหมา เอาหมาดีกว่าหมาดีกว่า หมา Pikachu อีกแล้วว้าว ไปครับแมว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  มีหมูครับหมู อ้าวกับลิงครับกับลิง วันนี้จะมานำฝูงสัตว์เราวิ่งกันนะครับตัวอะไรบ้างนะครับมีช้างทอง เอาช้างเดิน มีควาย ควายตัวนึงครับควายอีกตัวหนึ่ง แน่แน่แน่มี King Kong King Kong King Kong เดินไปเดินไป มีช้างช้างช้าง วัวครับวัววัววัวนี่วัวครับวัว น่ Iguana Iguana มีจระเข้ครับจระเข้ เดินไปเดินไปเดินไป เดิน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  มีลิงมีลิงมีลิงเอา แน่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 เดินไปเดินไปเอา ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย